สวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยครับบอยสุขใจแอนทีนะครับ ครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะเอานี่มาให้ชมกัน เปิดโลกนะครับ เป็นกรุเดียวกับ อ่าเป็นกรุเดียวกับพระลีลาอะไรลีลา กีบจำปานั่นแหละเป็นกรุเดียวกันเปิดโลกแต่อันนี้ไปค้นเจอตอนแรกเพื่อนก็จะมาเอาไป ผมก็หาไม่เจอเพิ่งหาเจอได้นิดๆหน่อย ก็เลยเอาออกมาองค์เล็กๆไม่ใหญ่มากนะที่ให้เพื่อนไปองค์ใหญ่ อันนี้องค์เล็กๆนะครับ ก็สวยเนื้อสวยมากๆเนื้อ เนื้อมะขามเปียกนะฮะอันเนี้ยชุดเนี้ยที่เขาอยากได้แต่ผมอะหาไม่เจอเพิ่งจะหาเจอ หาเจอแล้วก็ไปค้นค้นแต่ยังไม่ได้ค้นทั้งหมดนะฮะ ก็เลยได้มานิดๆหน่อยก็เลยเอาออกมานะครับเป็นเป็นเปิดโลก นะครับ เล็กๆเท่ากับกีบจำปาครับผมเท่ากับเท่ากับปางลีลากีบจำปาเอามากันสี่ห้าองค์นะฮะเนื้อสวยเหมือนกัน เนื้อเป็นเป็นเป็นมะขามเปียกแล้วก็มีลา เขาเรียกอะไรนะอ่าแร่แร่ดอกมะขาม นะครับถ้าส่องปัดดีส่องนี่ผมไม่ค่อยได้ปัดเท่าไหร่ก็ปล่อยให้เนื้อเป็นธรรมชาตินะฮะ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติแล้วก็ ไม่อยากจะไปล้างมันเยอะพอล้างเยอะแล้วเนื้อมันจะแดง ออกมาจะแดงนั่นหมายถึงว่าที่เป็นมะขามเปียกมันก็แดงมันก็เหมือนเดิมแหละแต่เพียงแต่ว่า แต่เพียงแต่ว่าเอ่อให้มีฝุ่นจับให้มีคราบของพวกนี้อยู่แล้วมันจะสวยงาม นะฮะจนคนที่เขาเช่าไปเองหรือว่าเอาไปปัดเองแล้วก็เลี่ยม แล้วก็เอาขึ้นคออะไรเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วแต่คนที่เขาชอบกัน แต่ผมก็เลยไม่ได้ค่อยทำอะไรมากไม่ค่อยได้ทำความสะอาดมากอย่างมากก็ใช้ แปรง นะครับแปรงพวกนี้ปัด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 นิดหน่อย พอปัดมากๆก็จะขึ้นเงา ปัดมากก็ไม่ได้ต้องปัดเบา ปัดเบาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปวาง ถ้าปัดแรงๆเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเงาหมดเลย จะเป็นเงาเลยทันทีเลย เราก็เลยไม่กล้าที่จะปัดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยเอามาให้ลองดูแล้วก็ชมแล้วพิจารณากันนะครับเอามาสี่ห้าองค์เปิดโลก อันนี้สวย นะฮะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะหายากไหมสมัยนี้มันก็หาได้นะ แต่ว่าเขาจะ มันมีอยู่แหละแต่ว่าเขาจะให้เราหรือเปล่า นั่นแหละอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ก็มีกันมาสี่ห้าองค์ก็ลองพิจารณาดูนะครับผม เอฟ ซี ผู้ติดตามท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ